ถึงผีหลอก แต่บ้านที่นี่ไม่มีหลอก ที่เลควัลเล่บ่อวินศรีราชา บ้านบรรยากาศรีสอร์ทแบบนี้ ผียังอยากอยู่ด้วยเลย
โอ้น่าอยู่ขนาดนี้ ขอไปอยู่ด้วยดีกว่า ขอดูบ้านหน่อย เห็นว่าบ้านน่าอยู่ อยู่แล้วอบอุ่น
เพราะบ้านกว้าง ฟังก์ชันครบ บ้านดีขนาดนี้ ผียังอยากอยู่ เพราะปลอดภัย อบอุ่น สุขภาพดี ที่แม้แต่ผียังอยากเข้าฟิตเนส
ขออยู่ด้วยได้ไหม มีครบทุกอย่างขนาดนี้ พื้นที่ก็กว้าง ฉันอยากอยู่ที่นี่จ้า ขออยู่ด้วยนะ
บ้านที่ไม่ต้องกลัวผีหลอก กลัวแค่ผีจะตกหลุมรักที่นี่ จนหนีไปไหนไม่ได้ เลควัลเล่บ่อวิน สวยคุ้มจริง ไม่มีหลอก จาก Benyapha Properties